วันนี้นะฮะ จะมาทำ challenge challenge ร้องเพลงนะฮะ ซึ่งผมได้รับ challenge นี้มาจากคุณเนสนะฮะ ด้วยเพลงที่ร้องขึ้นต้นด้วยจอจานนะฮะ และผมก็เตรียมเพลงนี้มาไว้ให้ทุกคนนะฮะ ใช่ ให้ทุกคนเลย เพลงเราและนายฮะ สามสี่ จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จะจำไว้ตลอดไปไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย รวมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป ครับ ปอปาฮะ ขอส่งตัวปอปา ให้ครูจังครับผม ควอเรียครู และอีกคนหนึ่งเป็น เออ ใครดีนะ ลูปัส คานดิเดล ลูปัสครับผม ครูควอเรียและลูปัสนะฮะ ฝากที่เหลือด้วย คามุย